ใครปวดสะบักหลังบ้างคะ รู้สึกปวดกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆสะบักหลัง ตลอดจนกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ เวลาถูกกระแทกหรือว่าถูกชนเนี่ย กล้ามเนื้อเนี่ยจะยึดตึงนะคะ เลยทำให้รู้สึกปวดขึ้นมานั่นเองค่ะ อาการนี้มักจะพบในคนวัยทำงาน หรือคนที่ต้องนั่งท่าเดิมนานๆค่ะทำให้เกิดพังผืดมายึดก่อนนะคะ ไม่สามารถลำเลียงพวกออกซิเจน แล้วก็สารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆได้ค่ะ จึงทำให้ปวดเมื่อยนั่นเอง ซึ่งอาการนี้นะคะสามารถทานแคลลิพลัสตัวนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งสารอาหารที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ที่ช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ ให้กล้ามเนื้อคลายลงนะคะ ต่อมาเป็นคอลลาเจน type 2 นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะแมกนีเซียมค่ะ สารอาหารตัวนี้นะคะ จะเข้าไปส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งสารอาหารที่บอกไปนะคะ เราได้รวบรวมไว้ในอาหารเสริมของเราแล้วค่ะ มีทั้งแบบกล่องนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็แบบกระปุกเนี่ยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ 2 ตัวนี้เนี่ยทานได้ทุกวันเลยนะคะ